ถ้าครูไม่ห่วงประโยชน์ที่ควรจะห่วง หันไปห่วงอำนาจ ห่วงตำแหน่ง ห่วงสิทธิ์ และห่วงรายได้กันมากเข้ามากเข้าแล้ว จะเอาจิตเอาใจที่ไหนมาห่วงความรู้ ความดี ความเจริญของเด็ก ความห่วงในสิ่งเหล่านั้น ก็จะค่อยๆบั่นทอนทำลายความเป็นครูไปจนหมดสิ้น จะไม่มีอะไรเหลือไว้ พอที่ตัวเองจะภาคภูมิใจ หรือผูกใจใครไว้ได้ ความเป็นครูก็จะไม่มีค่าเหลืออยู่ ให้เป็นที่เคารพบูชาอีกต่อไป พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานแก่ครูอาวุโสในโอกาสเข้าเฝ้า เมื่อวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2521 หลายพื้นที่ร่วมใจจัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2560 สถานีวิทยุเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาร่วมกับผู้ประกอบการด้านการจัดรายการ เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจได้แสดงออกความสามารถเพื่อค้นหานักจัดรายการรุ่นใหม่มทร.ล้านนาเตรียมจัดงานครบรอบ 12 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนำเสนอผลงานและหลักสูตรการเรียนการสอนที่สอดรับนโยบายไทยแลนด์ 4.0 สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ปล่อยขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์ยุติความรุนแรงประจำปี 2559 สวัสดีค่ะติดตามข่าวสารรอบวันกับข่าวท้องถิ่นกันนะคะวันนี้วันที่ 16 มกราคม 2560 ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญในวงการการศึกษานะคะนั่นก็คือเป็นวันครูนั่นเองค่ะหลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงหลายจังหวัดทั่วประเทศก็ได้จัดกิจกรรมนะคะเนื่องในวันครูเพื่อที่จะเชิดชูและก็ยกย่องเกียรติคุณนะคะของคุณครูในปีนี้ด้วยนะคะซึ่งวันครูค่ะได้จัดขึ้นให้มีขึ้นนะคะครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2500 สืบเนื่องมาจากการประกาศพระราชบัญญัติครูในราชกิจจานุเบกษาเมื่อปี พ.ศ. 2488 ซึ่งระบุให้มีสภาในกระทรวงศึกษาธิการเรียกว่าครุสภาค่ะมีสถานะเป็นนิติบุคคลและให้ครูทุกคนเป็นสมาชิกครุสภาโดยมีหน้าที่ในเรื่องของสถาบันวิชาชีพครูในขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่ให้ความเห็นในเรื่องนโยบายการศึกษาและวิชาการศึกษาทั่วไปแก่กระทรวงศึกษาธิการจัดสวัสดิการให้แก่ครูและครอบครัวได้รับความช่วยเหลือตามความเหมาะสมส่งเสริมความรู้และความสามัคคีของครูคณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2499 ให้วันที่ 16 มกราคมของทุกปีค่ะเป็นวันครูโดยถือเอาวันที่ประกาศพระราชบัญญัติครูในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2488 เป็นวันครูเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะในวันนี้จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ได้มีการจัดงานวันครูเชียงใหม่ประจำปี 2560 ด้วยนะคะที่บริเวณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จากเรื่องของวันครูนะคะไปดูควันหลงวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้กันบ้างค่ะไปดูในพื้นที่รอบนอกจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็มีการจัดวันเด็กอย่างคึกคักค่ะ เริ่มต้นกันที่เทศบาลตำบลเชิงดอยนายวิจิตรหลังสรรนายอำเภอดอยสะเก็ดเป็นประธานเปิดกิจกรรมวันเด็กที่ทางเทศบาลตำบลเชิงดอยจัดขึ้นค่ะโดยมีนายเฉลิมสารแปงนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอยกล่าวรายงานพร้อมกันนี้มีผู้ปกครองนำเด็กๆมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากทั้งในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดและอำเภอรอบนอกได้มีการจัดกิจกรรมมอบความสุขให้กับน้องๆเช่นเดียวกันกับในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะและเป็นการลดปัญหาการจราจรให้กับคุณผู้ปกครองที่ไม่ต้องนำบุตรหลานเข้ามาเที่ยวในตัวเมืองกิจกรรมภายในงานมีการเปิดโอกาสให้น้องๆได้แสดงออกบนเวทีทั้งการเต้นร้องเพลงตอบคำถามนะคะชิงรางวัลมากมายรวมถึงการเล่นเกมชิงรางวัลเกมยิงปืนขี่ม้าซึ่งในปีนี้ทางเทศบาลตำบลเชิงดอยได้นำบอลลูนมาให้กับเด็กๆได้ขึ้นไปชมทัศนียภาพของหนองบัวพระเจ้าหลวงนอกจากนี้ยังมีการแจกของรางวัลเป็นรถจักรยานแล้วก็อาหารกลางวันให้กับเด็กๆได้รับประทานกันฟรีภายในงานนี้ด้วยค่ะ ด้านนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอยกล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบรางวัลทั้งรางวัลขนมนะคะตุ๊กตาต่างๆรวมไปถึงรถจักรยานจำนวนมากเพื่อมอบเป็นของขวัญรางวัลให้กับเด็กๆเนื่องในวันเด็กแห่งชาติค่ะซึ่งเด็กในอำเภอรอบนอกไม่ค่อยได้รับโอกาสเข้าไปเพราะว่าผู้ปกครองก็ติดภารกิจนะคะทำนาทำสวนทำให้ไม่สามารถพาเด็กๆเข้าไปเที่ยวชมงานในพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่ได้ค่ะเช่นเดียวกันกับที่บริเวณลานด้านหน้าโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์อำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะนายไพศาลพรินทรากูลผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำพูนเป็นประธานร่วมกับศูนย์พัฒนาโครงการหลวงพระบาทห้วยต้มและองค์การบริหารส่วนตำบลนาทรายจัดกิจกรรมตามโครงการสหกรณ์สานฝันปันรักต้นกล้าสหกรณ์ค่ะเมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาในโอกาสวันเด็กแห่งชาตินะคะโดยได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับเด็กนักเรียนมากกว่า 500 คนนอกจากนี้ยังมีการแสดงฟ้อนรำเทิดพระเกียรติการแสดงพื้นบ้านการรำอวยพรการแสดงฟ้อนรำของนักเรียนแต่ละชั้นเรียนการแสดงชกมวยทะเลค่ะที่มีความสนุกสนานการเล่นเกมแล้วก็มีการจับแจกของรางวัลมากมายค่ะ ค่ะก็เป็นความสนุกสนานที่เกิดขึ้นเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้นะคะไปดูในเรื่องของอีกหนึ่งการเปิดโอกาสค่ะให้กับน้องๆผู้ที่สนใจที่จะเป็นนักจัดรายการวิทยุนะคะล่าสุดสถานีวิทยุเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาร่วมกับผู้ประกอบการด้านการจัดรายการวิทยุค่ะก็เปิดโอกาสนะคะให้กับผู้ที่สนใจเข้าร่วมในโครงการเฟ้นหานักจัดรายการรุ่นใหม่ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 5 อาคารเฉลิมพระบารมี 56 พรรษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา รองศาสตราจารย์ดร.นำยุทธ สงธนาพิทักษ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานการถ่ายทอดความรู้ด้านการเป็นนักจัดรายการและเฟ้นหานักจัดรายการหรือดีเจหน้าใหม่ Z Radio DJ Search 2017 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่รักในเสียงเพลงและการพูดในสไตล์บทเพลงสากลนะคะและชอบในการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารผ่านการจัดรายการได้ใช้ความสามารถในการเป็นนักจัดรายการรุ่นเยาว์ที่เข้าถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ในยุคโลกดิจิทัลหรือ Generation Z นะคะอีกทั้งยังได้รับการถ่ายทอดความรู้ด้านการใช้ภาษาและการจัดรายการวิทยุจากวิทยากรชื่อดังอาทิคุณป๊อปอาริยาสิริโสภาอดีตนางสาวไทยปี 37 และอาจารย์พิเศษการสอนภาษาอังกฤษโรงเรียนนายร้อยจปรนะคะคุณเยาวนาอาทิตย์ธรรมนักจัดรายการชื่อดังของเชียงใหม่และเจ้าของบริษัทดนตรีสีสันเป็นต้นค่ะโดยรองศาสตราจารย์นำยุทธสงธนาพิทักษ์อธิการบดีมทรล้านนานะคะก็ได้กล่าวว่าปัจจุบันการฟังเพลงจากวิทยุของผู้ฟังมีจำนวนน้อยลงเนื่องจากมีแอปพลิเคชันต่างๆที่ให้บริการด้านการฟังเพลงซึ่งสามารถเลือกได้หลากหลายสไตล์ค่ะแต่ก็ยังมีกลุ่มคนส่วนหนึ่งนะคะที่ยังติดตามผ่านหน้าปัดวิทยุและทางแอปพลิเคชันของสถานีนั้นๆวิทยุ FM 97.25 MHz ของราชมงคลล้านนาของเราจำเป็นที่จะต้องปรับโฉมใหม่ทั้งรูปลักษณ์ของสถานีแนวเพลงนักจัดรายการที่เน้นการเอาใจกลุ่มวัยรุ่นที่มีอายุตั้งแต่ 12-30 ปีค่ะแล้วก็เน้นในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารพร้อมบทเพลงสากลที่จะมีมากขึ้นนะคะเพื่อให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็มีพัฒนาการด้านภาษาที่ดีขึ้นโดยเราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นคลื่นความถี่ 95.75 Z Radio by Cafe The Museum และอีกหลายๆหน่วยงานพันธมิตรที่มาร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ค่ะนอกจากการให้ความรู้ในเรื่องของการจัดรายการวิทยุโดยการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารแล้วนะคะในโอกาสนี้ค่ะทางมทรล้านนาก็ยังได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมนะคะในโอกาสครบรอบ 12 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สนิทพิพิธสมบัติรองอธิการบดีด้านวิชาการและกิจการนักศึกษาเปิดเผยว่าในวันที่ 18 มกราคม 2560 นี้ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจะได้จัดงานครบรอบ 12 ปีวันสถาปนามหาวิทยาลัยภายใต้แนวคิด Local Concern Global Solution นะคะโดยในวันที่ 18 มกราคมที่จะถึงนี้ได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ ปี 2560 นี้ถือได้ว่าเป็นการครบรอบ 12 ปีแห่งความภาคภูมิใจนับจากที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 สถาปนาขึ้นเป็น1ใน 9 แห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาในฐานะที่เป็นสถาบันการศึกษาที่มีภารกิจหลักในการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีทักษะวิชาชีพชั้นสูงเป็นที่ต้องการของภาคการผลิตและภาคอุตสาหกรรมของประเทศและการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศที่มีรายได้สูงสอดคล้องนโยบายยุคประเทศไทย 4.0 นะคะและเพื่อผลิตบัณฑิตที่เปี่ยมด้วยคุณภาพออกสู่ตลาดแรงงานค่ะกิจกรรมภายในวันที่ 18 มกราคมที่จะถึงนี้นะคะมีการแสดงปาฐกถาพิเศษในโอกาสครบรอบ 12 ปีแห่งการสถาปนาค่ะการจัดนิทรรศการนักปฏิบัติผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 การจัดแสดงผลงานโครงการหลวงขออภัยค่ะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริการแข่งขันทักษะทางวิชาการการเสวนาทางวิชาการในหัวข้อการจัดการศึกษารูปแบบสเต็มดนตรีในสวนรวมถึงกาดมั่วครัวกินย้อนถิ่นล้านนานะคะนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายภายในงานค่ะโดยงานจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 8:30 น.บริเวณอาคารเฉลิมพระเกียรติ 56 พรรษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ค่ะเชิญชวนนะคะวันที่ 18 มกราคมนี้ 8:30 นนะคะ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปค่ะกับกิจกรรมที่ทางมทร.ล้านนาจะได้จัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 12 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะปิดท้ายกันด้วยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการปล่อยขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะคะยุติความรุนแรงประจำปี 2560 ค่ะ วันนี้เวลา 9:40 น.ที่บริเวณด้านหน้าอาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นายประจวบกันเทียรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานกล่าวเปิดงานปล่อยขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์ยุติความรุนแรงประจำปี 2559 โดยมีสมาชิกตัวแทนเครือข่ายจากศูนย์พัฒนาครอบครัวตำบลต่างๆใน 6 พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมนะคะประกอบไปด้วยศูนย์พัฒนาครอบครัวตำบลหนองหอยตำบลน้ำแพร่พัฒนาตำบลป่าตุ้มตำบลแม่คือและตำบลชัยประการรวมไปถึงสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมในการรณรงค์ในครั้งนี้ค่ะนางสาวราณีวงศ์ประจวบลาภนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าจากสถานการณ์ทางสังคมในจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี 2559 พบว่ามีเด็กและเยาวชนรวมไปถึงวัยแรงงานถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวถูกทารุณกรรมทางร่างกายจิตใจเพศที่มีการแจ้งเหตุจำนวนทั้งสิ้นกว่า 72 กรณีค่ะในปีนี้เป็นการจัดภายใต้แนวคิดกิจกรรมที่มีชื่อว่าก้าวกล้าพ้นความรุนแรงค่ะโดยก้าวกล้านี้นะคะแบ่งออกเป็น9กล้าด้วยกันค่ะได้แก่ 1 กล้าที่จะไม่นิ่งเฉย 2 กล้ายอมรับความแตกต่าง 3 กล้าเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกัน 4 กล้าพูดคุยด้วยเหตุผล 5 กล้ายกย่องชมเชยและไม่ทำร้ายด้วยคำพูด 6 กล้าที่จะไม่ใช้กำลังบังคับ 7 กล้าปฏิเสธและก้าวออกจากความรุนแรง 8 กล้าแลกเปลี่ยนบทบาทในบ้านและ 9 ค่ะกล้าที่จะชนะไปด้วยกันซึ่งการจัดกิจกรรมมีวัตถุประสงค์หลักนะคะคือเพื่อสร้างกระแสสังคมให้ตระหนักต่อประเด็นปัญหาความรุนแรงและเพื่อกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญและมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงต่อเด็กสตรีและความรุนแรงในครอบครัวนอกจากนี้ผู้เข้าร่วมรณรงค์นะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่รวมไปถึงตัวแทนจาก 6 พื้นที่ค่ะก็ยังได้ร่วมกันนะคะที่จะปล่อยขบวนเพื่อที่จะไปรณรงค์ในพื้นที่อื่นๆในจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปด้วยค่ะ ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญนะคะของทางพม.ได้จัดขึ้นเพื่อที่จะรณรงค์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ยุติในเรื่องของความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงต่อเด็กสตรีรวมไปถึงในครอบครัวค่ะซึ่งถือว่าเป็นปัญหาหลักในสังคมปัจจุบันนะคะดังนั้นในครั้งนี้เราจะได้ช่วยกันในการแก้ไขปัญหานี้ให้หมดไปหรือว่าให้ลดน้อยลงจากสังคมปัจจุบันค่ะ คุณผู้ชมคะวันที่ 20 มกราคมนี้ค่ะทางจังหวัดเชียงใหม่ฝากมาเชิญชวนประชาชนชาวเชียงใหม่นะคะในการร่วมพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวานหรือครบรอบ 100 วันการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นะคะจัดขึ้นที่วัดสวนดอกพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่เริ่มตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะโดยท่านที่จะเข้าร่วมพิธีดังกล่าวนะคะในวันที่ 10 มกราคมนี้ก็ขอความร่วมมือในการแต่งกายชุดสุภาพไว้ทุกข์ในการเข้าร่วมพิธีดังกล่าวด้วยค่ะติดตามข่าวสารรอบวันกับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ทาง LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 4 และทางช่อง Hi Not New วันนี้เวลาหมดลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ